คดีอาญาเขาฟังอะไร เออเขาฟังที่จะมาลงโทษจำเลยเนี่ย เราก็แบ่งที่เป็นคดีลักทรัพย์กับคดีลักของโจร คดีลักทรัพย์มีพยานไหม เห็นตอนลักไหม อ๋อไม่มี เพราะตอนนั้นมึงนอนกันอยู่ข้างบน นี่ชี้แนะนะ และไอ้ข้องเลยเห็นหิ้วอ่ะ ไอ้ข้องเนี่ยฟังได้ไหมต่ำเนี่ย โจทย์ว่าฟังได้ก็พูดมาสิ ไอ้จำเลยบอก ฟังไม่ได้ อะไรล่ะที่ฟังไอ้ข้องไม่ได้ คดีอาญามีอะไรอีกนอกจากพยานคำรับ ชั้นสอบสวน มีไหม เออ พยานแวดล้อมมีไหมเออเนี่ยก็จารณัยมันไม่เห็นยาก แล้วข้อหารับของโจรล่ะ รับไว้โดยรู้ว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากความผิดฐานลักทรัพย์อะไรล่ะที่แสดงว่ารู้อ่ะ เออ มันมีไหม ไอ้แถลงการปิดคดีนะถ้าจะทำกันให้ถูกต้อง มันก็จะต้องเริ่มตั้งแต่โจทก์ฟ้องว่าจำเลยให้การ โจทก์นำสืบพยานได้ข้อความโดยสรุปว่าอย่างนี้จำเลยก็อย่างนี้ จากนั้น เหตุผล ที่ สามารถลงโทษจำเลยได้นี่คือโจทก์ เราไม่ต้องเอาเลยโจทก์ฟ้อง โจทก์นำสืบจำเลยนำสืบไม่ต้องเอาเหตุผลมาสักสี่ห้าข้อสิ ว่าเหตุผลอะไรบ้างที่ลงโทษจำเลยได้ ฝ่ายจำเลยก็ไม่ต้องเอาโจทก์ฟ้องจำเลยให้การ โจทก์นำสืบว่าจำเลยนำสืบว่าไม่ต้องเอามาเลย เหตุผลอะไรล่ะ ที่ฟังไม่ได้ว่าจำเลยเป็นผู้กระทำผิดนะ อย่าลืมนะมันมีสองข้อหานะ เออเราก็เอาหลักธรรมชาติ